ก้าวไกล รับหนังสือกลุ่มคปช. 53 ยื่นทวงคืนความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิตเหตุสลายชุมนุมปี 53 เผยแพร่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 17:23 น.ก้าวไกล รับหนังสือกลุ่มคปช. 53 ยื่นทวงคืนความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิตเหตุสลายชุมนุมปี 53 ก้าวไกล รับหนังสือกลุ่มคปช. 53 ยื่นทวงคืนความยุติธรรมให้ผู้เสียชีวิตเหตุสลายชุมนุมปี 53 วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ที่รัฐสภาชัยธวัฒน์ ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยอภิชาติ สิริสุนทรเลขาธิการพรรคก้าวไกลรับหนังสือจากนายแพทย์เหวงโตจิราการและคณะประชาชนทวงความยุติธรรม 2553 คปช. 53 เพื่อร่วมเจรจาปรึกษาหารือให้มีการปฏิบัติได้จริงตามข้อเรียกร้องและคำมั่นสัญญาก่อนการเลือกตั้งในการทวงถามความยุติธรรมให้ประชาชนผู้สูญเสียในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเดือนเมษายน พฤษภาคม 2553 นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและในฐานะคนที่ร่วมทำงานเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับเหตุการณ์สลายการชุมนุมในเดือนเมษายนและพฤษภาคม 2553 แม้วันนี้เราเป็นฝ่ายค้านแต่ก็พยายามทำเต็มที่ที่ผ่านมาได้ประสานงานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่เป็นระยะเพื่อขอติดตามความคืบหน้าของคดีความทั้งหมดที่ค้างอยู่ในสารบบผลักดันให้คดีความเหล่านี้มีความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นคดีความที่ศาลมีการไต่สวนการตายในชั้นสอบสวนไปแล้วแต่ยังไม่มีการสั่งฟ้องขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาลยุติธรรมหรือคดีความที่มีการยื่นฟ้องไปแล้วแต่ก็ถูกตีตกด้วยสาเหตุหลายอย่างในแง่เทคนิคทางกฎหมายรวมถึงอย่างน้อยอีก 62 ศพที่ยังไม่มีการไต่สวนการตายจนถึงวันนี้ นอกจากนี้ตนรับข้อเสนอจากนายแพทย์เหวงในการผลักดันให้เกิดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งถ้าจะให้มีประสิทธิภาพ คณะกรรมการชุดนี้ต้องมีอำนาจทางกฎหมายพอสมควร โดยปัจจุบันตนอยู่ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมที่ไม่ได้พูดคุยเฉพาะเรื่องการนิรโทษกรรมอย่างเดียวแต่พูดถึงการค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องใหญ่ที่สุดคือการสลายการชุมนุมปี 2553 ที่ต้องมีการแสวงหาข้อเท็จจริงขณะเดียวกันสามารถผลักดันเรื่องนี้ผ่านกมธ.ของสภาชุดอื่นๆได้แม้ต้องยอมรับว่ามีข้อจำกัดในการเรียกหลักฐานและบุคคล หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวต่อว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลได้พิจารณาการแก้ไขกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทบทวนแก้ไขกฎหมายความมั่นคงที่ผ่านมาที่เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยไม่ต้องรับผิดรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการอำนวยความยุติธรรมให้คดีสลายการชุมนุมปี 2553 ซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนมากปรากฏว่าเรามีบทเรียนว่ามีการส่งฟ้องศาลแล้วแต่ด้วยกฎหมายเกี่ยวกับศาลทหารทำให้ศาลยุติธรรมโอนคดีไปยังศาลทหารสุดท้ายศาลทหารก็ไม่สามารถอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนที่ถูกเจ้าหน้า หาที่รัฐสลายการชุมนุมจนเสียชีวิต โดยตอนนี้ในกมธ.การทหารได้ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับศาลทหารอยู่เชิญผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับศาลทหารร่วมแก้ไขสาระสำคัญนอกจากเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่ทหารระดับล่างแล้วต้องทำให้เจ้าหน้าที่ทหารที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดในข้อหาทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผิดในยามสงครามต้องขึ้นศาลยุติธรรมเหมือนประชาชนทั่วไปเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดเป็นไปอย่างเท่าเทียมและได้มาตรฐานเดียวกัน